โดสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ผ้าขี้ริ้ว อ่ะซักผ้าขี้ริ้วก่อน ก็เพื่อนๆที่บอกว่า โดโด้ทำอะไรบ้างนะครับ นี่เช้าเช้ามาเพื่อนๆคงจะเห็นอ่ะโดซักเลย
อ่าพี่ รถอะไร
เอ่อพี่โดมานั่งกินข้าวกับผม ทุกเช้าแล้วนะฮะ อ่าตอนนี้พอกินข้าวเสร็จเขาทำอะไรเมื่อกี้
รถอะไร
อาโดซัก
รถอะ
นี่ก็เอาผ้าผ้าเช็ดโต๊ะอะไรเนี่ยมาซักนะฮะ เมื่อกี้ล้างจานเสร็จแล้ว
นะ
อ่า
อืม
ซักซักเสร็จยัง
เดี๋ยวนะ อืม
อืม เนี่ยกดกดสบู่หน่อยกดสบู่หน่อย
ตะบู
กดสบู่หน่อย อ่าอ่าอ่า อันนี้เป็นผ้าเช็ดเช็ดโต๊ะเช็ดอะไรตรงที่เขานั่งนะ
อืม
มา Autistic life skill กัน สลับสับเปลี่ยนนะฮะ มันขาวแล้วของขาวแล้วนี่เขาซักไปสองรอบแล้วนะฮะนี่รอบที่สาม อ่ะ
ดู
ไป เสร็จยัง พอยัง หมดฟองแล้วไป
ฟอง
ปิดน้ำ
น้ำ ดูว่า
อืม อ่ะไป บีบบีบผ้าบีบผ้าสิ อ่าไป ไป ไปทำอะไรต่อ ไป สะอาดยัง
แล้ว
อ่ะ ทำอะไรเช็ด ทานข้าวเสร็จก็เช็ดโต๊ะเช็ดทำความสะอาดบริเวณที่เขานั่ง อืม อันนี้คือหลังจากกินข้าวเสร็จนะฮะ เดี๋ยวกินข้าวตรงนี้เพื่อนๆคงเคยเห็นแล้วนะฮะที่กินข้าวกันที่ทำงาน วันนี้เป็นเช้าของวันอังคาร เสร็จยัง
ยัง
เช็ดแต่ละพับเก็บสิ
ครับนี่
เก้าอี้เช็ดยัง เช็ดเก้าอี้ยัง โด พอเช็ดของเขาเองฮะ เอาเลยทำเลย เขาจะค้างๆอย่างเงี้ยต้องคอยเตือนเขา เอาเร็วเสร็จแล้วเร็ว
มา
ทำเร็ว
หัวมาก ยี่ห้ายี่หก
ทำเร็วเข้าเนี่ยเดี๋ยวจะกิน ชายัง
นะ
ออกมายังอ๋อนี่ชามะนาวยังไม่ได้ออกไปกินเลย เค้กกับชามะนาวรออยู่ของหวาน โรจะอะไร
มีกาแฟ
เค้กกาแฟ ชีวิตเขาต้องเป็น step อย่างเงี้ยฮะเขาจะทำอย่างเงี้ยทุกวันนะฮะ ถ้ามาทำงาน แต่ตอนวันนี้เราตัดช่วงที่เขากินข้าวออกไปนะเพราะเพื่อนๆเคยเห็นหลายหนละที่เขานั่งกินข้าวกับผมในห้องทำงานเนี่ย เอาแอลกอฮอล์มาฉีดพ่นมือก่อน
แอลกอฮอล์
อันนี้ไง
ฆ่าเชื้อโรค
แอลกอฮอล์มาฆ่าเชื้อโรคก่อน
ฆ่าเชื้อโรคก่อน
อืมพ่น เฮ้ยพ่นที่มือตัวเองสิ
พ่น
อืมอันนี้มันไม่ใช่ฟู้ดเกรดอ่ะอ่ะพ่นมันยังไม่ได้เปิดใช่ไหมอ่ะพ่นมือ
พ่นมือ
มืออืม อีกข้างนึง
ข้างนึง
อ่ะพอแล้วเก็บ อืมนี่พ่นพ่นตอนที่ยังไม่ได้เปิดนะอ่ะเพราะมันไม่ใช่ฟู้ดเกรด
ขวา
ก็กินเค้กอะไรเนี่ย เค้กอะไร อันนี้เค้กอะไรเขาเรียกเค้กอะไร อ่ะเขาเรียกว่าเค้กอะไร เขาเรียกว่าเค้กอะไรครับ
เค้กช็อกโกแลต
เค้กช็อกโกแลตเหรอ เมื่อกี้โดโด้กินข้าวกับอะไร เมื่อกี้โดโด้กินอะไรมา โดครับเมื่อกี้โดโด้กินอะไรมา เมื่อกี้โดกินอะไร
อะไรต้มหมูตับย่าง
อ๋อ ที่เอาจานไปล้างนี่ล้างจานเสร็จไปแล้วนะฮะ เอาเลย อืมไม่เอาแล้ว พอแล้ว ทิ้งเลย
ไปเลย
ปากเปลอะ
เออ
นั่น อด โด
บัง
อด <laughs> อด เอาทิ้งขยะเลย
ไม่ใช่ บัง
<laughs> นี่แหละทำไม่เรียบร้อยทิ้งขยะ นี่ทิ้งเลย มันตกแล้วเดี๋ยวพ่อซื้อให้ใหม่
ทำไม
เป็นอันว่าวันนี้อด อดกินเค้กนะครับพี่โด
โอ้
พ่อโดทำเค้กตก
ครับ
<laughs> เป็นไง อด เหลือแต่น้ำ
ทิ้ง
<laughs> เออทำตกพื้นแล้วกินไม่ได้ เอากระดาษเช็ดปาก
กระดาษที่ปาก
<laughs> กระดาษเช็ดปาก
กระดาษปาก
อด อ่าทำไงล่ะ อดแล้วไม่ต้องมองเสียดาย ทำตกพื้นอ่ะเช็ดมือให้พ่อด้วย
พอด้วย
เช็ดนี่เช็ดนี่พ่อเลอะเนี่ย
เลอะ
อ่ะ
ทิ้ง
ทิ้งไป เหลืออะไรล่ะนี่ เหลืออะไรกินล่ะ
ทิ้งเข้าไป
ไม่เหลืออะไรแล้ว อ่ะกินน้ำกินยัง กินน้ำยัง
กินน้ำยัง
อยู่ทำท่าทำท่าหงุดหงิดละ <laughs> เพราะทำ
หงุดหงิดสวน
ทำอะไร โดทำอะไร
อืม
โดทำอะไรทำตก
ทำตก
อ่ะ กินอะไรล่ะนั่นเนี่ย
กินน้ำชามะนาว
อาชามะนาวหยิบ ไหนชามะนาวอยู่ไหน
มะนาว
ไหนชามะนาวอยู่ไหน
ไหน
อ่ะหยิบขึ้นมา
มายิ้มมา
ชามะนาว
ขึ้นมา
ชามะนาวอยู่ไหนอ่ะ
มาขึ้นมา
ไปเอาชามะนาวมากิน
อืม เดี๋ยวมัน ดูสม
อืม
น้องกี้
เอาชามะนาวมากิน
อืม
ไหนดูสิ
พาย
อืม
นั่งกิน
ใจเย็นใจเย็น พักก่อน พักก่อน
เบะ
อืม เนี่ยเสียดายไหม
ครับไม่รู้
เสียดายไหม
ไม่ครับไม่
เสียดายไหม เอาดาษเช็ดปากก่อนปากยังไม่นั่นเลย
กระดาษ
เออ เช็ดปาก ปากเปลอะเนี่ย ปากเปลอะ เออ
ทิ้ง
อ่ะกินชา
กิน
อืม
แล้ว
อ่ะทำอะไรต่อเพื่อจะฟังอะไร
ก็จะฟังเพลง
อ่ะ เอาเอาโทรศัพท์ตัวเองขึ้นมาดิ
ตัวตับ
ไหนเปิด
เปิด
เปิดเป็นไหม
นะครับมา
อ่ะทำไงเปิดสิ เปิดเองนี่
น้ำตาน้ำตามันออก
สอนเปิด สอนเปิดหลายทีแล้ว
ฟังเพลงฟังเพลง
ฟังเพลงอะไร
ฟังเพลงฟัง อืม หัน
ใช่กดตรงนี้นะนี่นี่กดตรงนี้
คน
นี่ตรงนี้
คนสวยใจตลอดเวลา
อ่ะ กดสิ
เมื่อคนคนใจดำ
ทำไม
คนใจดำ คนสวย ใจดำ หนึ่งเก้า เจ็ด
ไม่ใช่
คนบ้า
ลบ
เดียว
ใจเย็น
ตัวเดียวกัน
หนึ่งเอามาเอามา
กัน นี่
สี่ เอามาเอามาเอามา
เอาไหม
รหัส
หัดเอา หัด
นะ
อืม
หนึ่ง
เก้า
สี่
สี่
หนึ่ง
หนึ่ง
เจ็ด
เจ็ดคน
แล้วอะไรอีก
ต่อ
แปด
แปด
เพลงอะไรเอาเพลงอะไร
คาราบา
เพลงอะไร อืม
ฮะ อยู่ โดน
โดชาร์จ
แรง ไปแล้วไปแล้ว
โดไปไหนมา โดไปไหนมา
สี่น้ำตาคุณแม่
ฟังเพลงต่อ ไปให้อาจารย์ศิลป์
ตลอดเวลา
รอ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 โดรอ โดรอก่อน โดรอโดไปนั่งรอไปนั่งรอ
นั่งรอ
ไปนั่งรอ เดี๋ยวสิเอามา
นั่งรอ คน คนใจดำ
เอาไปว่าไปว่าใคร
คนใจดำ
เอาว่าใครเนี่ย
เอ๊ะ
ว่าใครคนสวยใจดำเนี่ย โดว่าใคร อืม โดมาเอาอะไร เอาอะไรแอลกอฮอล์ ไปทำอะไรฆ่าอะไร
ฆ่าเชื้อโรค
ขอบคุณครับยังขอบคุณครับ
ไป
แต่ยัง
แล้ว
โดโดอ่ะ ถือไปให้อาจารย์สินชัย
อาจารย์สินชัย ปังปังปัง ขอบคุณครับ ครับครู แม่โป๊
เอาไปให้ยัง
ไปแล้ว
ให้ใคร
ไปพี่สินไทย
เก่งมาก เอาไปให้อาสาว
ห้าสอง ไปสาว
มาให้ใครมา
ห้าสาว
ให้ยัง
นะ
เก่งมาก
อืม
แล้วโดเอาอะไรโดบอก
ขนมปัง
ขนมปังอะไรครับ
ขนมปังคาแยง
มีแต่เป็นช็อกโกแลตนูเทลล่ากล้วยค่ะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตกล้วยนะคะได้ค่ะ
ฮะ
สตรอเบอรี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วโดเอาน้ำอะไร
เฮียเข้ามายัง
น้ำผึ้งเลมอน
เข้าไปแล้ว
รับเมนู
เข้าไปแล้ว
น้ำน้ำอะไร
ไหมคะ
น้ำน้ำลาย
น้ำอะไร
น้ำลาย
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งเลมอนโซดา
น้ำผึ้งเลมอนโซดานะคะ
ครับ สองที่นะฮะสองที่
ค่ะค่ะ
ขนมปังที่เดียวครับครับ
ค่ะ
อ่าโดนั่ง
นี่ผมนั่งนั่งรอเวลาไงเอ่อ
อ่านะ
ผมมีนัดนัดกับพรรคพวกไอ้ ที่เข็ม
ยามบ่ายพี่โดก็ ออกพบปะ ผมมาพบแขกที่ไหนก็พี่โดก็มาด้วยครับสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงวันชัย
สวัสดีครับสวัสดีครับโดโด้
สวัสดีลุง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 อะไรโดนี่ลุงอะไร
ลุงไร
ลุงอะไรครับ
ลุงไร
ลุงสุเมธไงสวัสดีครับยัง
ลุงไม่ทัน สวัสดีครับ
ครับ ที่เพื่อนๆถามว่าโดโด้ทำอะไรมั่งเนี่ยฮะ ถ้าไปไหนก็ไปกับผมเนี่ยครับแล้วเจอกันครับ โด บ๊ายบาย
คนสวยใจดำ
ครับมาแล้วครับ
มีที่ลาวเนี่ยส่งเด็ก
คุยกันไป
ส่งเด็กมาเรียนคณิตที่
อ่ะเกียโดกิน
ที่นี่
ก็กินเลย
ยามบ่าย
ไม่แล้วแล้วตรงเนี้ย
อืม
คืออย่างที่เฮียพูดเนี่ย ผมว่าไม่รู้นะที่คุยกันแค่นี้นะ คือถ้าแกแกใจถึงหน่อยอ่ะแกก็ทำได้ผมว่าอ่ะเฮียว่าจริงไหมล่ะ
อืม
มันมันไม่ได้เกี่ยวกับใจถึงไม่ใจถึงหรอกเกี่ยวว่าจะทำจะไม่ทำ
ปรึกษาหารือไปฮะ
คำว่า ไม่ไม่คำว่าใจถึงของผมอาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้ใช้เงินเยอะแบบ
ตอนนี้ผู้ร่วมประชุม กินอยู่คนเดียวครับตอนนี้
ทุ่มเงินอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมความหมายคือว่า
โดกำลังจะไปไหนครับวันนี้ นี่กำลังจะไปไหน ไปหาใคร
หาป้าแตน
หาป้าอะไร
ป้าแตน
อืม ไปหาป้าแตนนี่ครับ ก็ทำงานออกมาไปไหนก็ไปกับพ่อตลอดอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปหาพี่แตนกันนะฮะ วันนี้พี่แตนเขาทำขนมอะไรนะ ขนมเทียน ขนมเทียน เดี๋ยวไปดูขนมเทียนพี่แตนกันครับ
ครับ
รถติด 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 ตอนตรงนี้อะไร ตลาดบางแคฮะ
โอเค
ตลาดบางแคสวัสดีป้าแตนยัง
สวัสดีครับ
นู่นป้าแตนอยู่นู่นไปนู่นสวัสดีป้าแตนยัง นี่ฮะป้าแตนกำลังปั้น
เอาเอา
เป็นไง ใบตอง
ไม่ดีเลย
ไม่ดีเลยฮะ
คือดับเปือมันใบตอง
เปล่าแล้วแล้วแล้วตอนตอนไปเอาไม่คืนเขาไปล่ะ
คุณไม่รู้
ตายนึ่งมาด้วย
ได้ไปเอา
ฮะ
ตายนึ่งน้องชายไปเอา
เหรอแล้ว
มันเป็นใบตองตานี้มันไม่ได้ใบตองไอ้บัวน้ำว้า
ตายนึ่งอย่างเงี้ยมาเต็มเลย
นึ่งหมายความว่าอ๋อมันตายแล้วถึงเอามา
เขาเขามัดเป็นอันใหญ่ๆไง
ไปตากแดด
เออ
แล้วมันไม่ระบายมันอบอยู่ข้างในมันก็เลยเป็นใบตอง
อ๋อมันก็เลยสุกมันก็เลยนั่น
ทิ้งในเข่ง
อันนี้ก็กำลังกำลังกำลังมาดูพี่แตนปรากฏว่าบ่นว่าได้ใบตองไม่สวย
เนี่ยใบตองตลาด
อันนี้คือซื้อตลาด
สวยมากของเขามาแบบสี่โลห้าโลมาทีเดียวแล้วก็
อืมนี่ อ่าอ่ะความรู้หน่อยว่าใบตองที่ใช้นี่จะต้องใช้ยังไง
อืม ต้อง ใบตองไอ้กล้วยน้ำว้าจะไปใช้ตานี
อ่าอ่าอ่า
ตานีดำมันจะดำมาก
อ่า
ใช่ใช่ยังไงก็ออก
ใช่ไหมอ่ะโอเคครับนี่ อันนี้ก็เป็นหนึ่งวันของพี่โดโด้
โดโด้
บ่ายก็มาหาพี่แตนฮะ มาหากับข้าวมาทำคลิปทำอะไรต่างๆเนาะพี่โดเนาะโอเคไหมพี่โด
เพราะพรุ่งนี้ผมจะจะให้อาจารย์มา
เออ
ว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้โอเค
เอาคนมาทำ ทีนี้คนเยอะไงมาอีกสามคน
ได้ได้ ได้คลิปหนึ่งวันของพี่โดโด้ก็คงเท่านี้นะครับวันนี้ทำทำคลิป เอฟ ซี ก็ถามว่าโดโด้วันหนึ่งเนี่ยมากับพ่อเนี่ยทำอะไรมั่งก็เลยถ่ายทำแต่เช้าว่าเขาทำอะไรอะไรอะไรจนเมื่อกี้แล้วก็เนี่ย จนมาหาพี่แตน เดี๋ยวเรื่องเรื่องเอ่อขนมเทียน เดี๋ยวตามดูนะครับ เดี๋ยวมีคลิปขนมเทียนเฉพาะขนมเทียนของพี่แตนอีกคลิปหนึ่งนะครับโดครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ วันนี้ฝากกด
เอาละฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดูด้วยหน่อยนะครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับบ๊ายบาย
บ บ๊ายบา ยโดโด้อ่ะพอดีเลยครับกำลังจะปิดคลิปเจอ เอฟ ซี พอดีโดสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน <laughs> นี่ เอฟ ซี เอฟ ซี ร้านพี่แตนวันวันนี้จะมาอยากได้อะไรฮะ
อ๋อขนมเทียนขนมเค้ก
อ๋อได้ยังได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาค่ะ
อ่า
เดี๋ยวซื้อกับข้าวด้วย
ใช่ใช่แล้วอยากได้อะไรอยากได้ไส้อะไรก็คุยกันเลยครับเพราะเนี่ยช่วงนี้เขาทำ เนาะอ่า อ่าขอบพระคุณมากครับที่ทักทายกันอ่าครับ อ่ามาเจอ เอฟ ซี ครับ
ฉันก็กดไม่เป็นเดี๋ยวให้พี่กดให้
อ่า ได้ครับได้ครับกดติดตามไม่เป็นเดี๋ยวกดติดตามไม่อีก <laughs> หลายท่านกดติดตามไม่เป็นโอเคครับเดี๋ยวจัดการให้พี่เขาก่อนครับเจอกันคลิปต่อไปครับ เจอกันคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับบ๊ายบายโดครับบ๊ายบายสวัสดีคุณพี่ด้วยครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับ
อ่ะพี่โดทานขนมเทียนป้าแตนเลยลูกพี่โดอืมอ่าเป็นยังไงบ้างอ่าอ่าลองชิมดูสิอร่อยไหม
อาจารย์
แล้วให้พี่โดโด้ชิม
อ่ะพี่โดโดนี่แหละเป็นคนการันตีได้เอาลูกอ่ะ พี่โดชอบไม่ใช่เหรออ่าลองดูสิ อ่าพี่โดครับชิมดิลูก
อ่ะให้กินเอง
อ่า
กินเองกินเอง
อ่า
อ่า
โอ้ของอร่อยพี่โดต้องทำเองทานเอง ไปเยี่ยมป้าแตนมาแล้ว ดูดิป้าแตนทำอร่อยไหม
ชิมสิ
ขนมอะไรขนมเทียนไส้อะไรไส้เค็ม อ่าพี่โดชอบอยู่แล้วอ่า อืมเป็นไงอร่อยไหม
ครับ
อืมไหม เก่งมากครับ
อืม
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 อืมอ่าโอเคเลย อืม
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 กินข้าวเสร็จแล้วนะฮะก็เลย กินขนมเทียนไม่ได้กินข้าวเมื่อกี้พี่โดโด้กินอะไร
ขนมอะไร
เมื่อกี้โดโด้กินขนมอะไร
ขนมอะไรขนม
ขนมจีนใช่ไหม
อืม
ขนมจีนอะไร
เข้าใจ
ป้าแตนค่ะ
อร่อยสิ
อืมเอากินอะไรลูกกินเลย เอากินเลยอ่าโอเคโอ้เก่งเก่งเยี่ยมอืม
อื ม
เก่งมาก
เอออร่อยไหม
ครับ
นะครับ ก็ใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับเพื่อนๆครับพี่แตนเขาเปิดให้สั่งจองตามวันเวลาหรือว่าไปซื้อหน้าร้านก็เบอร์โทรศัพท์ตามนี้นะครับ
อ่าเก่งเก่ง
นะครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ